สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับวันนี้เราก็กลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะครับ ในเรื่องของการหารทศนิยมนะครับ นะการหารทศนิยมโดย ใช้ วิธีการตั้งหารนะครับ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วนะครับนะการหารทศนิยมนะครับตัวหารจะต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับจะเป็นทศนิยมไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันหน้า88กับ89นะครับ ลองดูข้อ1เลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เขาบอกว่าจงแสดงวิธีหาผลหารของทศนิยมต่อไปนี้นะครับข้อ1เนี่ย 7.4 หารด้วย2นะครับ 7.4 เป็นตัวตั้งนะครับ 7.4 หารด้วย2นะครับ2เป็นตัวหาร นะครับ เราก็ตั้งหารนะครับตั้งหารยาวเนาะ มาดูวิธีการหาร7หารด้วย2ได้กี่ครั้งนะครับท่องสูตรคูณแม่2ไป2 1 2 2 2 4 2 3 6นะครับโทษที2 3 6ใส่ผิดเห็นป่ะ3ต้องใส่ข้างบนนะครับ2 3 6เราก็มาลบกันนะครับ7ลบ6เหลือ1นะครับ นะ7ลบ6เหลือ1นะครับมันก็จะเหลือ4แต่เวลาเนี่ยนะครับถึงจุดเราต้องใส่จุดด้วยนะแต่เราไม่ใส่ข้างล่างเราใส่ข้างบนนะครับแล้วดึง4ลงมาข้างล่างไม่ใส่แล้วนะครับเป็น14หารด้วย2 2 7 14นะครับ ลบกันนะครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่ เหลือ0ลงตัวพอดีนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอาข้างบนมาตอบนะก็ตอบ 3.7 นั่นเองนะครับ ง่ายไหมนะครับ อันนี้คือในกรณีที่ตัวหารเป็นจำนวนเต็มเราจะสามารถหารได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่ ตัวหารนะครับไม่ใช่จำนวนเต็มเช่นข้อตั้งแต่ข้อ3เนี่ย ข้อ3ตัวหารเป็น 1.6 อย่างเงี้ยสูตรคูณแม่ 1.6 มีไหม ไม่มีนะครับ นะทำยังไงล่ะ นะครับ เราจะต้องขยับจุดนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนตัวเลขตัวเนี้ย 1.6 เนี่ยต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ 1.6 เปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มก็คือเปลี่ยนเป็น 16 โดยใช้วิธีการขยับจุดนะครับ นะเวลาเราขยับจุดนะครับจะต้องขยับทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหาร นักเรียนดูนะ คุณครูเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยเวลาขยับนักเรียนต้องมาเขียนไว้ข้างๆนะครับ เนี่ย คุณครูจะขยับ 1.6 เป็น 16 16 เนี่ยขยับจุดถอยหลังมา1ตำแหน่งนะครับมา1ตำแหน่งจากหน้าเลข6มาอยู่หลังเลข6ก็เลยกลายเป็น 16 เห็นไหม เมื่อเราขยับตัวหารตัวตั้งเราต้องขยับด้วยจาก 8.6 ขยับมา1ตำแหน่งมันเลยกลายเป็น 86 นะครับ มันจะกลายเป็นตัวใหม่นะครับต้องขยับก่อน เพราะการหารนะครับสูตรคูณแม่ 1.6 ไม่มีแต่แม่ 16 มีไหมมีนะครับแล้วเราก็มาตั้งหารนะครับ86เป็นตัวตั้ง 86 ก็จะอยู่ข้างในนะครับ16เป็นตัวหาร16ก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ แบบนี้16หารด้วย86ได้กี่ครั้งนะครับ86หารด้วย16นะถ้าใครมีสูตรคูณก็ดูได้เลยนะครับ คุณครูไม่มีคุณครูก็ต้องมาสร้างสูตรคูณขึ้นมาเอง16คูณ1เท่ากับ16 16คูณ2 2 6 12ทด1 2 1 2เป็น32 16คูณ3 3 6 18ทด1 3 1 3เป็น48 16คูณ4 4 6 24ใส่4ทด2 4 1 4 5 6 16คูณ5 6 5 30ใส่0ทด3 5 1 5 80เมื่อกี้ของเราเท่าไหร่นะ86โอเคประมาณ5ครั้ง นะเอา5นะได้80ของครูก็ได้5เป็น80นะครับ หลังจากนั้นลบกันเหลือ6นะครับตรงเนี้ย มันยังไม่ลงตัวเราจะต้องหารให้มันลงตัวโดยการตรงเนี้ย ใส่จุดเพิ่มเติมเข้าไป นะครับเป็น 86.0 นะถึงจุดใส่จุดตรงนี้ข้างบนแล้วก็ดึง0ลงมา16อะไรได้60มีไหม16คูณอะไรได้60ไม่มีก็เอาแค่3คือ48ลบกันออกมา เหลือเท่าไหร่ เหลือ12นะครับตรงเนี้ยมันก็จะเนี่ยหลังจุดเนี่ยเราจะเพิ่ม0กี่ตัวก็ได้นะครับ นะดังนั้นเราก็ดึง0ลงมา16อะไรได้120มีป่ะ16อะไรได้120ลองดูนะ16ครูลองสร้างต่อ16คูณ6 6 6 36ใส่6ทด3 6 1 6เป็น9 16คูณ7 6 7 42ทด4เป็น11 16คูณ8 6 8 48ทด4 8 1 8เป็น12 128ไม่มีก็ได้แค่เท่าไหร่ได้7นะครับได้7 7ก็คือ112ลบกันนะครับ ลบกันเหลือ8นะครับ เหลือ8ตัวนี้นะครับ ดึง0ลงมาอีก นะครับเป็น80 16ได้80 16 5ลงตัวแล้วนะครับ16 5เป็น80นะครับ ลบกันเหลือ0นะครับ บรรทัดไม่พอนะครับไม่เป็นไร นะครับดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบ 5.375 นะครับ จะเป็นแบบนี้เห็นไหม คุณครูขยับจุดก่อนจาก86นะครับเป็น 8.6 เป็น 86 1.6 เป็น 16 แล้วเอา 86 เนี่ยหารด้วย 16 นะครับที่สำคัญคือตัวหารจะต้องเป็นจำนวนเต็ม นะครับเนี่ยทีนี้ 86 เนี่ยนะครับมัน มันหาร16เนี่ยมันได้5ครั้งได้80ลบกันเหลือ6ทีนี้เนี่ยตรงเนี้ยเราต้องใส่จุดนะครับ นะแล้วก็ ดึง0ลงมานะครับ นะกลายเป็น60นะครับ แล้วก็16คูณ3เนี่ยได้48ลบกันเหลือ12ดึง0ลงมานะครับเป็น120 16คูณ5ได้16คูณ7ได้112นะครับแล้วก็ลบกันได้8 8ดึง0ลงมาก็ได้5ลงตัวพอดีคำตอบคือ 5.375 นะครับ อ่ะต่อลองมาดูสักข้อหนึ่ง ข้อไหนดี ข้อ11ข้อ11เนี่ยนะครับ18.34 หารด้วย 0.917 นะครับ สูตรคูณแม่ 0.917 ไม่มีนะครับถ้าเราขยับจุด1ตำแหน่งมันจะเป็น 9.17 9.17 ก็ยังไม่มีสูตรคูณนะครับต้องขยับ3ตำแหน่งเลยนะครับ1 2 3เป็น917ตรงนี้จะต้องเป็น917ซึ่งเกิดจากการขยับจุดทศนิยมจากซ้ายไปขวาเนี่ย3ตำแหน่ง1 2 3เมื่อ ตัวนี้ขยับ3ตำแหน่ง ตัวหน้าก็จะต้อง3ตำแหน่งด้วยแต่บังเอิญตัวหน้ามันเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เวลาครูขยับมา1 2นะครับต้องขยับ3ให้เท่ากันนะครับต้องถ้าตัวไหนขยับ2ก็ต้อง2เท่ากันตัวไหนขยับ3ก็ต้อง3เท่ากัน ตัวนี้ มันขยับแค่2ไม่ได้มันต้องขยับอีกตัวหนึ่งมันจะต้องเพิ่ม0มันจึงกลายเป็น1 8 3 4 0งงไหมว่า0นี้มาไหนมาจากการที่ตรงเนี้ยมันจุด0ไงเรียนแต่เขาไม่เติมนะครับให้เราเข้าใจว่ามันสามารถมี0อยู่ข้างหลังที่ตัวก็ได้แล้วเวลาเราขยับ3ตำแหน่ง1 2 3มันเลยกลายเป็น 18,340 หารด้วย917วิธีทำก็1 8 3 4 0หารด้วย917นะครับ อ้าวสร้างสูตรคูณแม่917ขึ้นมานะครับตัวเนี้ย ดูนะครับ1ก็ไม่ได้1หาร917ไม่ได้18ก็ไม่ได้183ก็ไม่ได้เพราะมันน้อยกว่าต้องเป็น1834ลองดูนะครับ อ้าว917คูณ1เท่ากับ917 917คูณ2เท่ากับ2 7 14ทด1 2 1 2เป็น3 9 2 18ได้1834เอาพอดีเลยลงตัวเลยนักเรียน1834ได้กี่ครั้งได้2ครั้ง1834ลบกันเหลือ0นะครับ ลบกันเหลือ0ดึง0ลงมาได้0ตัวนี้ก็ดึง0ลงมานะครับ จบเลย จบแล้วนะครับ ลบกันเหลือ0ดึง0ลงมาใส่0ข้างบนนะครับ0คูณ0ก็ได้0ก็จบอยู่แค่นี้ ข้อนี้ก็ ตอบ 20การหารทศนิยมไม่จำเป็นจะต้องคำตอบมาเป็นทศนิยมเสมอไปนะครับเป็นจำนวนเต็มก็ได้นะครับ ไม่เชื่อใครลองไปกดเครื่องคิดเลขดูก็ได้เนี่ยตัวคำตอบเนี่ยเอา 18.34 หาร 0.917 เนี่ยได้20ไหม อนุญาตให้ตรวจคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขตรวจคำตอบได้กดมาเลยครับเราหารออกมาถูกไหม นะครับเราหารออกมาถูกไหมถ้าถูกเนี่ยตัวเลขจากเครื่องเลขจะออกมาเลยแต่เวลาเธอทำเธอจะต้องแสดงวิธีทำโดยวิธีการหารยาวให้คุณครูดูดังนั้นคุณครูให้เธอตรวจคำตอบโดยเอาไปกดเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์อะไรเนี่ย 65.7 หาร 1.5 เธอได้คำตอบเท่าไหร่แต่เวลาเธอตั้งหารมาเธอจะต้องได้คำตอบตัวนั้นที่มันเท่ากันนะครับ วันนี้ฝากการบ้านไว้หน้า 88 กับ 89 นะครับข้อ 1 ถึงข้อ 12 นะครับ นะ หาผลหารโดยวิธีการตั้งหารยาวแต่ตัวหารเนี่ยถ้ามันเป็นจุดทศนิยมเนี่ยเช่นข้อ 12 นะครับเช่นข้อ 12ดูนะ ให้ชัด เห็นไหมข้อ 12เนี่ยข้อ 12 0.05 เนี่ยสูตรคูณแม่ 0.05 มีไหมไม่มีจะต้องขยับให้เป็นแม่ 5 ขยับกี่ตำแหน่ง 1 2 ตำแหน่ง นะครับขยับตัวนี้ 2 ตำแหน่ง ตัวนี้ก็เลยต้องเป็นเท่าไหร่ 2 ตำแหน่งนะครับตัวนี้ก็เป็น 97.5 ตัวนี้เป็น 97.5 หารด้วย 5 นะครับ อันนี้คือการขยับตำแหน่ง ลองดูนะครับครูขยับตำแหน่งให้ดีกว่านะครับ เอาข้อ 4 ข้อ 4 0 0.72 ข้างล่าง 0.4 ขยับให้เป็น 4 ก็คือ 1 ตำแหน่งเป็น 4 นะครับ ตัวนี้ขยับ 1 ตำแหน่งเลยกลายเป็น 7.2 เดี๋ยวเอาตัวบนไปตั้งหารนะครับ เอาข้อ 5 0.8 ต้องขยับให้เป็น 8 1 ตำแหน่ง ดังนั้น ขยับ1ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ก็ต้องขยับ 1 ตำแหน่ง จึงกลายเป็น 45.2 แล้วเดี๋ยวตัวนี้ไปตั้งหารนะครับ 45.2 หารด้วย 8 ตัวนี้ไม่เอาแล้วนะ เพราะต้องใช้ตัวบนต้องขยับก่อน ข้อ 6 12.48 หารด้วย 10 หารด้วย 1.2 1.2 ต้องขยับ 1 ตำแหน่งให้กลายเป็น 12 ตัวนี้ก็ต้องขยับ 1 ตำแหน่งตาม ตัวนี้ก็เป็น 124.8 นะครับ เพราะขยับแค่ตำแหน่งเดียวตามตัวหารนะครับ 1 ตำแหน่งก็ต้องขยับ 1 ตำแหน่งเหมือนกัน ต่อมาข้อ 7 4.24 4.24 จะต้องขยับ 2 ตำแหน่งให้มันเป็น 424 ขยับ 2 ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ 1 2 ก็เลยกลายเป็น 1,696 เห็นไหมกลายเป็น 1,696 หารด้วย 424 แล้วนะ ข้อ 8 10.35 ต้องขยับให้เป็น 1035 1,000 กับ 35 ขยับกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ดังนั้นอันนี้ก็เป็น 2 ตำแหน่งก็เป็น 2,484 นะครับ ข้อ 9 1.5 ต้องขยับให้เป็น 15 ขยับกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง ดังนั้นตัวนี้ 1 ตำแหน่งก็เป็น 657 ข้อ 10 0.16 ต้องขยับให้เป็น 16 ดังนั้นขยับกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ดังนั้นอันนี้ 2 ตำแหน่งก็เป็น 3,248 นะครับอันนี้ 2 ตำแหน่งด้วยนะครับ ส่วนข้อ 11 กับข้อ 12 11 ทำให้ดูแล้ว 12 ขยับให้แล้วนะครับ จาก 0.05 ขยับ 2 ตำแหน่งเป็น 5 อันนี้ก็ขยับ 2 ตำแหน่งเป็น 97.5 ขยับจากซ้ายไปขวาตามตำแหน่งของตัวหารที่เราจะให้เป็นจำนวนเต็มแล้วมาตั้งหารนะครับฝากการบ้านไว้หน้า 88 กับ 89 นะครับทำให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนต่อวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้ครับ ใครไม่เข้าใจก็ถ่ายรูปมาถามครูได้นะครับสวัสดีครับ